คำว่า desk แปลว่าโต๊ะ คำว่า table ก็แปลว่าโต๊ะ แล้วสองคำนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยครับ คำว่า desk จะเป็นโต๊ะที่เราใช้ในการทำงานหรือใช้ในการเล่าเรียน โดยเราสามารถที่จะนั่งได้แค่คนเดียว อาจจะมีลิ้นชักหรือไม่มีก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วจะมีลิ้นชัก ส่วน table จะเป็นโต๊ะที่เราใช้งานร่วมกันหลายๆคน เช่นพวกโต๊ะอาหาร หรือจะหมายถึงโต๊ะที่เอาไว้วางพวกแจกันหรือดอกไม้พวกนั้นก็ได้ สรุปอีกครั้งหนึ่งครับ desk จะเป็นโต๊ะที่ใช้งานคนเดียว เป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเรียน ส่วนใหญ่จะมีลิ้นชัก ส่วน table ใช้งานร่วมกันหลายๆคน หรือจะเป็นโต๊ะที่วางแจกันวางดอกไม้พวกนี้ก็ได้ครับ